สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยแล้วก็มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมีเป็นเหล็กแหนบมาทั้งหมดเลยนะคะ มากัน 10 เล่ม ไม่ว่าจะเป็นมีดอีเหน็บมีดพกพา มีดเดินป่าได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นมีดการเกษตร และก็มีดใช้งานอเนกประสงค์ทั่วๆไป วันนี้จะมีทรงบาลังนะ และก็จะเป็นทรงอีเหน็บนั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยงานมีดของเราสามารถใช้งานได้จริงนะ ใช้งานหนักได้จริง และงานมีดของเรายังรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยเช่นกันค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มแรกของเรานะคะ เล่มที่ 1 นั่นเองค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 13.4 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลนะคะ กว้าง 2.2 นิ้วและด้าม 5.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 690 บาทส่งให้ฟรีค่ะ ตรงนี้กับงานบาลังของเราที่ทำมาจากเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราก็ยังคงเป็นบาลังอยู่นะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 12.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 5.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 690 บาทส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน และทางร้านเราจะมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทาง ทางร้านเราก็มีบริการนะสำหรับการเก็บเงินปลายทางของเรานั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 13.6 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ 8 มิลนะคะ กว้าง 2.2 นิ้ว ด้าม 5.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 690 บาท ส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นกันอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้กับงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ และต้องขอบคุณค่ะสำหรับ PPFC หลายๆท่านเลยที่มาให้กำลังใจกันทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้มีงานมีดสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเรา ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 4 ขอโทษค่ะ แบ่งปันในราคา 590 บาท ส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 นั่นเองค่ะ นี่ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะวันนี้ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของก่อนใครได้เลย และยังสามารถทักแชทหรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0649892265 ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook เฌอเบลล์มีดดาบไทยก็จะมีโพสต์เกี่ยวกับรูปและก็รายละเอียดที่หน้า Facebook ของตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.5 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลนะคะ กว้าง 2.3 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้ว แบ่งปันในราคา 590 บาท ส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานมีดเล่มที่ 5 ตรงนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะ วันนี้มากัน 10 เล่มนะคะสำหรับงานเหล็กแหนบของเรา TPPFC หลายๆท่านบอกว่าทำเหล็กแหนบออกมาบ้าง วันนี้จัดให้เลยค่ะ 10 เล่มนั่นเองสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 9.7 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 8 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 6 นั่นเองค่ะ 590 บาทส่งให้ฟรี ต้องบอกค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอน เพราะว่างานมีดของเราเปิดคมพร้อมใช้งานและรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วย มาต่อกันเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 7 มิลนะคะ กว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเหล็กแหนบเล่มที่ 7 ของเรานั่นเองค่ะ อยากจะทราบในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0649892265 และเบอร์โทรนี้นะคะยังสามารถ add LINE เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้ด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้รับในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะตรงนี้กับพี่ๆหลายๆท่านที่บอกว่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยค่ะหรือว่าจะเพิ่มไลน์ไว้หรือว่าอยากจะได้ในส่วนของจองไว้พี่ๆบอกว่าเอ๊ะขอจองไว้ได้ไหมได้นะคะตรงนี้สำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะรับมีดของเราจริงๆนะแต่วันนี้ยังไม่สะดวกอยากจะได้เล่มนี้จริงๆสามารถสั่งจองไว้ได้ค่ะเดี๋ยวทางร้านเราเก็บไว้ให้นะคะสะดวกเมื่อไหร่สามารถทักมาได้เช่นกันและเล่มที่ 8 นั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 8 ของเรานะคะก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วค่ะสันหนา 7 มิลนะคะกว้าง 2.2 นิ้วและด้าม 4.6 นิ้วแบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 นั่นเองค่ะ มาต่อขอโทษค่ะงานเล่มที่ 8 นะเมื่อกี้นี่ที่โชว์กันไปงานเล่มที่ 8 นะต้องขออภัยด้วยแล้วก็มาต่อกันเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ตรงนี้ค่ะจะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.6 นิ้วค่ะสันหนา 6 มิลนะคะกว้าง 2.1 นิ้วและด้าม 4.9 นิ้วแบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีค่ะตรงนี้งานมีดสวยๆเลยนะคะต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของก่อนใครหรือว่าชอบเล่มไหนทักแชทมาได้เลยนะตรงนี้กับงานเล่มที่ 10 เล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราค่ะเป็นงานเหล็กแหนบนั่นเองค่ะเป็นมีดอีเหน็บทรงเหล็กเป็นทำมาจากเหล็กแหนบนะคะตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วค่ะสันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 4.9 นิ้วแบ่งปันในราคา 590 บาทส่งให้ฟรีค่ะวันนี้ก็มีมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่มาให้ชมกันครบ 10 เล่มแล้วและทางร้านเรายังมีในส่วนของบริการเก็บเงินปลายทางนะคะก็จะบวกเพิ่มเพียงแค่1ยอดซื้อเท่านั้นค่ะสำหรับพี่ๆที่บอกว่าชอบหลายเล่มมากเลยซื้อหลายเล่มก็บวกเพิ่มเพียงแค่50 บาทเท่านั้นค่ะหรือว่าสนอกสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทร 0649892265 คลิปนี้ขอลากันก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ